คลิปผัดกะเพราค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บแบบสุดๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับเมนูผัดกะเพราเมนูง่ายๆคู่ครัวคนไทยมานานมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้ขอใช้เป็นกะเพราแดงค่ะ พริกแห้งตำละเอียดกับกระเทียมหอมแล้วก็มีหมูสับ ส่วนเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ รสดี ต่อด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ผงชูรส หรือว่าผงนัวนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเค เยี่ยมแก้วอีกแล้วครับท่าน ส่วนผสมพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย ใส่พริกกระเทียมหอมที่เราตำจนละเอียดแล้ว ลงไปผัดพอหอมค่ะ จากนั้นใส่หมูสับลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ ถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำเล็กน้อยได้ค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ผัดต่อไปจนหมูสุกดี เราจะเริ่มใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะ เริ่มจากรสดีผงชูรส ซอสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว ผัดเครื่องปรุงทั้งหมดให้เข้ากันดีค่ะ กระทะร้อนๆอย่างนี้ กลิ่นหอมชวนรับประทานมากเลยทีเดียวค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ง่ายง่ายค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกระเพราลงไปค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันช่างยั่วใจจริงๆเลยล่ะค่ะ เยี่ยมแก้วเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาทำการตักเสิร์ฟ ร้อนๆให้คุณผู้ชมทานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ช่องกินแซ่บแบบสุดๆนำเสนอเมนูผัดกระเพราหมูสับแบบง่ายๆ ยังไงเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกินแซ่บแบบสุดๆกันด้วยนะคะ เมนูหน้าจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามสำหรับวันนี้ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เยี่ยมแจ๋ว